แพทพีเข้าร้องสอท.ถูกใช้รูปโปรโมทเว็บพนันแจงที่มาการเงินตอบชัดรวยจากอะไร นักแสดงสาวแพทณปภาตันตระกูลพร้อมแฟนหนุ่มพีชานนท์วงงามขำเดินเข้าร้องทุกข์กับตำรวจกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งหลังถูก account ในแพลตฟอร์ม TikTok นำภาพคู่ของทั้งคู่ รวมถึงน้องเรซซิ่งลูกชายและรูปอดีตสามีมาใช้ประกอบในเนื้อหายังบอกว่าทั้งคู่เล่นพนันออนไลน์จนทำให้มีฐานะขึ้น หลังจากที่นักแสดงสาวและแฟนหนุ่มได้เข้าให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว ทั้งคู่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวว่า โดยแพทณปภาเปิดเผยว่า วันนี้เดินทางมาร้องทุกข์ปัญหาหลักๆที่เจอคือ TikTok Account 1ทำคลิปขึ้นมาโดยตั้งหัวข้อว่าพีชานนท์ทำอาชีพอะไรทำไมถึงมีฐานะแล้วมาอยู่กับแพทได้อย่างไร สองคนนี้ก็ทำงานอะไรหัวข้อมันน่าสนใจ พอกดเข้าไปคอมเมนต์มันจะมีพอกดเข้าไปก็เป็นเว็บพนันเขาบอกว่าเราเล่นเว็บนี้รวยมากซื้อบ้านหลังที่2ราคา50ล้านบาท ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริงตอนแรกจะไปแจ้งความเงียบๆกับพีสองคนที่สภ.แถวบ้านพอได้ปรึกษาจากท่านผู้การท่านบอกว่าต้องให้เป็นข่าวเพราะถ้าเกิดเราไปทำกันสองคนเงียบๆก็ยังมีคนหลงเชื่ออยู่เพราะว่าคลิปนี้มีคนดู3ล้านวิวยังมีคลิปย่อยๆไม่ต่ำกว่า500,000วิวแสดงว่ามีคนเข้าถึงเยอะมากความเสียหายน่าจะเป็นวงกว้าง เราสองคนพยายามเข้าไปแก้ไขด้วยการเข้าไปคอมเมนต์ปรากฏว่าเราสองคนโดนบล็อกวันนี้เลยเข้ามาขอความช่วยเหลือว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เพราะสิ่งที่เห็นมันคือ fake news แพทเจอเพจนี้ประมาณ1อาทิตย์ FC แพทก็เจอกันหมดอีกอย่างเวลาที่แพทขึ้นไลฟ์ตกใจมากเพราะทุกคนเข้ามาเมนในทิศทางเดียวกันว่าพี่แพทเห็นคลิปนี้หรือยังได้มีการทำอะไรหรือยังอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าเราเลยปล่อยไม่ได้ เรื่องนี้เราสองคนไม่ได้รับผลกระทบเพราะว่าเราสองคนไม่ได้เล่นการพนัน แต่ที่กังวลมีหลายคอมเมนต์บอกว่าลุงอยู่หมู่บ้านเดียวกับแพทเห็นตลอดเลยแล้วมีการเอารูปบ้านใครก็ไม่รู้มาแปะไว้ในคลิปยิ่งสร้างความน่าเชื่อถือ และอีกอย่างคือเขาใช้รูปครอบครัวแพทแปะในคลิปนั้นด้วยบ้านหลังแรกเรายังไม่สำเร็จเลยแล้วมีการเอ่ยถึงพี่เบนพ่อของเรซซิ่งด้วยซึ่งเขาไม่ได้รับรู้เลยคนยิ่งให้ความน่าสนใจที่เราได้ข้อมูลตรงนี้มาเรามีอีก account หนึ่งที่เราไม่คอมเมนต์อะไรเลยคอยดูความเคลื่อนไหว ส่วนรายได้ของแพทมาจากการไลฟ์ขายของและการรับงานพิธีดาราซึ่งตลอด 30 ปีที่ผ่านมาก็พอมีเงินอยู่ในระดับหนึ่งแต่ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ต่างๆอย่างแน่นอน ด้านพีชานนท์แฟนหนุ่มเผยว่าผมไม่ได้ซื้อบ้านหลังที่2และบ้านหลังที่ซื้อราคา 11 ล้านบาทส่วนรายได้มาจากการเทรดหุ้นและเทรดทองคำล่วงหน้าซึ่งสามารถตรวจสอบได้จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและบริษัทเทรดหุ้นและทองคำล่วงหน้าต่างๆผมก็มีเงินอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ไม่มากพอที่จะซื้อบ้านหลังละ 50 ล้านได้ทั้งนี้บ้านหลังที่ซื้อในปัจจุบันจะต้องผ่อนเดือนละ 68,000 บาท ซึ่งรายได้จากการเทรดหุ้นและทองคำก็เพียงพอในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้มากพอที่จะซื้อได้ตามข่าว ด้านพลตำรวจตรีชัชปันธการคล้ายคลึงผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1เปิดเผยว่าเบื้องต้นตำรวจได้มีการตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวพบว่ามีความผิดเข้าข่ายตามกฎหมายอาญาข้อหาการแอบอ้างเป็นบุคคลอื่นและความผิดตามพรบ.คอมและอาจเข้าข่ายความผิดตามพรบการพนันหลังเกิดเหตุได้ใช้ระบบทางเทคนิคเข้าไปตรวจสอบเว็บดังกล่าวพบว่าเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานและมีความเคลื่อนไหวในการเปิดเว็บพนันออนไลน์อย่างน้อย3เว็บไซต์ ส่วนผู้ใช้ TikTok ดังกล่าวคาดว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการที่ใช้วิธีการสร้างข่าวและเรื่องเท็จขึ้นมาโดยใช้กระแสจากดาราและคนดังทำให้เกิดความเข้าใจผิดและสงสัยจนต้องเปิดเข้ามาดูในคลิปและลิงก์ดังกล่าวก่อนที่จะชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์ จากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่าเว็บพนันดังกล่าวมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ในต่างประเทศจึงได้ประสานให้กระทรวง DES และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบเรื่องดังกล่าวและประสานส่งเรื่องให้ศาลปิดกั้นเว็บไซต์ดังกล่าวนอกจากนี้ยังได้มีการประสานไปยังผู้ใช้ TikTok ต้นเรื่องก็พบว่าได้มีการปิด account หนีไปแล้วแต่ทางเราก็ยังสามารถตรวจสอบได้ จากนี้จะให้ฝ่ายเทคนิคตรวจสอบว่าผู้ลงทะเบียนเว็บดังกล่าวเป็นใครเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังได้สอบถามถึงกรณีของทนายตั้มว่าเคยถูกทนายตั้มเข้ามาเรียกรับเงินเพื่อใช้ในการช่วยเหลือดีสามีหรือไม่สาวแพทตอบว่าทนายความที่ดูแลแพทคือทนายอาคม แล้วไม่ทราบมาก่อนว่าทนายอาคมเป็นเพื่อนกับทนายตั้ม ที่ผ่านมาทนายตั้มไม่เคยเข้ามาทางแพทแต่ไปเข้าหาทางพี่เบนเองส่วนรูปแบบวิธีการจะเป็นอย่างไรก็เป็นไปตามที่เบนเคยให้ข่าวไปแล้ว